เอ๊ะ อะไรยังไงกันคะ อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่า แบล็คพิงค์กันค่ะ ล่าสุดนะคะ เห็นเธอค่ะมาอัปเดต ไอ จี Story แล้วนะคะ แถมยังขอบคุณคุณ Rosalía ค่ะ นักร้องสาวชาวสเปนนะคะ ที่ส่งสินค้าแล้วก็อัลบั้มของเธอมาให้กับน้องลิซ่าด้วยค่ะ เธอค่ะมาอัปเดตลงใน ไอ จี Story ของเธอเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ซึ่งปกติค่ะ แบรนด์หรือว่าร้านค้านะคะ มักจะส่งสินค้าแล้วก็ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยไปให้กับเธอเยอะแยะมากมายนะ ปกติเนี่ยน้องลิซ่าเธอก็ไม่ค่อยจะเอามาอัปเดตลงใน ไอ จี Story ของเธอสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะลิซ่าค่ะ เธอเอามาอัพด้วยนะคะ เอ๊ะ หรือว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษมากกว่าปกติ ซึ่งคุณ Rosalía ค่ะ เธอก็เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงนะคะ วัย ยี่สิบแปด ปีค่ะ ที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ในสเปนอยู่เหมือนกันนะคะ แถมเธอค่ะก็เรียนนะคะที่ Torre de Music ค่ะ จบการศึกษาจากวิทยาลัยดนตรีแคทาโลเนียนะคะ ด้วยเกียรตินิยมอีกด้วยค่ะอ่ะ ประวัติก็น่าสนใจแล้วนะคะ แถมเธอค่ะยังเต้นเก่งอีกด้วยนะคะ น้องลิซ่าค่ะ อาจจะชื่นชอบฟังเพลงแนวของเธออยู่ก็เป็นได้นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ คุณ Rosalía เนี่ยเธอนะปลื้มลิซ่ามากๆนะคะ เห็นเธอค่ะเพิ่งไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Radio Disney ว่านะคะ เธอค่ะชอบลิซ่ามากๆนะคะ บอกว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเธอกันเลยทีเดียวค่ะ แถมบอกด้วยนะคะว่าเธอค่ะรักลิซ่ามากๆนะคะ แล้วก็บอกว่ามีการชมน้องลิซ่าด้วยนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่เต้นเก่งเต้นดีอะไรแบบนี้นะคะ เรียกว่าชมไม่หยุดปากเลยค่ะ ตอนที่ไปออกรายการนะคะอ่ะ แล้วข่าวดีค่ะ มีการส่งหมวกนะคะ อันนี้ค่ะ พร้อมกับอัลบั้มนะคะ แล้วก็มีเสื้อ มีจดหมายน้อยไปให้กับน้องลิซ่าอีกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ก็ลิซ่าได้รับแล้วนะ แล้วก็มาอัปเดตลงใน ไอ จี Story แบบนี้แล้วนะคะ เชื่อว่าค่ะ ถ้าเดี๋ยวเธอรู้เนี่ย เธอจะต้องคงจะต้องนะคะกรี๊ดบ้านแตกเป็นแน่เลยค่ะ อ่ะ แอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะของน้องลิซ่าเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะ เห็นเธอค่ะเพิ่งมาอัปเดตลงใน ไอ จี Story ของเธอนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า